สบายดียามเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในห้องพัก ที่ฮักโขงโฮมสเตย์นะครับ ที่พัก ในอำเภอเขมราฐครับ บรรยากาศดีมากครับ ราคา 700 บาท 3 เตียงเลยนะ นี่ก็เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีเครื่องดูดอากาศครับ โอเคมากเลย บรรยากาศดีเพื่อนติดโขงเลยครับ มีแอร์ให้ด้วยนะ ถือว่าเป็นห้องพักที่ราคาไม่แพงเลยครับ ทริปนี้ผมก็เดินทางมาคนเดียวครับ มาเที่ยวที่อำเภอเขมราฐครับเพื่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูวิว ของฮักโขง โฮมสเตย์ อันนี้ก็เป็นบ้าน ของพี่เจ้าของที่พักนะครับ บ้านไม้สวยมากๆเลย นอนเล่นเพลินเลย สวัสดีครับคุณพี่ <laughs> ถ่ายวิวตอนครับผม คุณพี่ใจดีมาก นี่ครับฮักโขงโฮมสเตย์ อำเภอเขมราฐนะครับ บรรยากาศยามเช้าสุดยอดมากๆเลย ตื่น มัวแต่ปิดม่านอยู่เลยไม่รู้ว่าสว่างแล้วยังคิดว่ายังมืด <laughs> อากาศดีครับหลับเพลิน ห้องหลังเดียวนี่600ใช่ไหมคุณพี่ หลังเดียว600ห้องหลังเดียว600นะครับ ห้อง3เตียงนี่700ครับ พักได้2คน คุ้มมากๆ รีวิวเลยครับ สถานที่พัก ถ้าชอบสไตล์ชิลๆนี่ต้องมาแบบนี้เลยนะครับ สไตล์ชิลๆเป็นแบบ เป็นโฮมสเตย์ คุณพี่เขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะอาหารเช้า ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยครับ ลืมไปไม่ได้เปิดหน้าต่างผมก็ มันยังมืดๆอยู่
อะไรนะ
เปล่าผมคิดว่าผมเปิดหน้าต่างไว้อะนะผมก็ว่าทำไมแสงมันไม่เข้า
มันจะไม่เข้าหรอกเพราะว่าส่วนมากแดดออกมันเกือบ2
ครับ
โมงอ่ะ
อ๋อครับคุณพี่
โมงครึ่ง
ครับนี่อาหารเช้าใช่ไหมคุณพี่โอ้ยนี่โอ้ นี่ครับอาหารเช้า โอ้นี่ครับก๋วยจับก๋วยจับ โอ้โหข้าวต้ม ฟินมากๆ โอ้มีปลาท่องโกด้วยครับมีปลาท่องโกด้วยครับ ปลาท่องโก กาแฟก็ทานได้ใช่ไหมคุณพี่อ๋อ
ได้ได้กาแฟ
<laughs> คุณพี่น่ารักมากเลยครับคุณพี่ชื่ออะไรนะครับชื่อเล่น
อ๋อ เอาชื่อเล่นชื่อจริงอ่ะ
ชื่อเล่นดีกว่าครับ <laughs> อ๋อพี่เป้โอ้ชื่อเหมือนพี่ชายผมเลย
ชื่อเป้ค่ะ
ผมชื่อป๋อมนะครับ
อ๋อตัวปอเหมือนกันเลย
<laughs> ตอนนี้อยู่หน้าร้านเช่าจักรยานนะครับ ว่าจะมาเช่าจักรยานร้านยังปิดอยู่ เดี๋ยวว่าจะโทรหาพี่เขาครับ โอ้เลือกได้เลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
คันมีตะกร้าหน่อยแล้วกัน นี่แหละคันเขียวนี่แหละรู้สึกสะดุดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เนี่ย
ครับ
เกียร์ไม่ได้ครบอ่ะ
อ๋อ
ลองปั่นดูเผื่อมัน เกียร์มันได้ไม่ครบลองขี่
อ๋อครับ คุณพี่แนะนำหน่อยก็ได้เอาแบบแม่บ้านนะ
ไม่ได้เนี่ย
ตัวดำโอเคไหมครับตัวดำ
ตัวนี้ครับ
มีตัวดำตัวดำก็ได้บางที
อืม ได้อยู่
คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ตรงนี้ครับ
ร้าน ซาซ่าใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> นี่โอ้ รบกวน ตอนนี้ก็ได้จักรยานปั่นชมเมืองเขมราฐแล้วครับ เดี๋ยวฝากรถมอเตอร์ไซค์ไว้นี่ครับเดี๋ยวเราเอาจักรยานคันนี้ไป เดี๋ยววันไหนเพื่อนสนใจมาเช่านะครับ พี่แกน่ารักมากเลย ลงมาเปิดประตูให้ผมเช่าจักรยานโอ้สุดยอดครับ ประทับใจครับผม ตรงนี้ก็เป็นเหมือน บริเวณ กลางอำเภอเขมราฐครับเป็นจุดที่ จัด ตลาดถนนคนเดินครับเนี่ยถ้าตอนกลางคืนจัดที่นี่ครับ ตรงไปก็เป็นที่พักผมครับแต่ผมจะเลี้ยวซ้ายไปชมบรรยากาศริมโขงยามเช้า เข้าไปเช้าแล้วตื่นสายเพื่อน อากาศดีนอนเพลินเลยครับผมเหนื่อยได้แหละเดินทางมาทั้งวัน เลี้ยวซ้ายนี่ก็เป็นร้านอาหารบ้านกงพเนียงนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นวัดโพครับผม นี่ครับมีพระใหญ่ครับ เราเข้าไปกราบ พระใหญ่ขอพรกันครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงวัดโพแล้วครับ จะเข้าไปกราบพระเจ้าใหญ่องค์แสนนะครับผม ถือว่าเป็นวัด ที่ชาวบ้านชาวเขมราฐ กราบไหว้สักการะบูชามาอย่างยาวนานเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้น่าจะ ชาวบ้านน่าจะนำ อาหารมาถวายพระ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระเจ้าใหญ่ องค์แสนกัน ตอนนี้ชาวบ้านก็มาทำบุญพอดีครับผม มาถวาย โอ้ย โทษครับ ยามเช้าของอำเภอเขมราฐนี่มีเสน่ห์มากเลยนะครับ เงียบดิ เป็นเมืองริมโขงที่ เงียบเรียบง่ายดีมากๆครับ ผู้คนก็ยัง ทำบุญใส่บาตร ปกติวิถีชีวิตชาวบ้านหลาย หลายอย่างก็ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้อยู่ครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์มากๆ ตรงนี้ก็เป็น จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวแม่น้ำโขงนะครับผม นี่ครับผม ทางออกประเทศไทย จุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปนะครับผม สุดเขตแดนสยาม เบิงโขงณเขมราฐ ชมรมถ่ายภาพหินลอยฟ้า โอ้เนี่ย นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปนะฮะถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คในการถ่ายรูปเลยนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดโพครับอยู่ตรงวัดโพพอดีเลย นี่ครับ ตรงนั้นตรงไปก็จะเป็นท่าเรือ นี่ครับคุณน้านักท่องเที่ยว
เป็นท่าเรือเสียค่ะน่ะ
อ๋อที่ว่าเป็นจุดข้ามมานั้นนะครับนะแต่ก่อน ข้ามที่ว่าด่านนะครับด่านเรือนะครับ ช่วงที่เปิดประเทศ แต่ตอนนี้ก็ <laughs> ยังปิดอยู่ครับ นี่คู่รักมาเที่ยวพักผ่อนกันครับ ใครชอบความสงบต้องมาที่นี่เลยนะครับเขมราฐธานี แต่ก่อนเคยเป็นเมืองนะครับเป็นเมืองแล้วก็ ถูกยุบเข้า กับยโสธรนะถ้าที่ผมดูในประวัติแล้วก็มา แล้วก็รวมเข้ากับอุบลราชธานีครับ จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ มนต์เสน่ห์ ของ เขมราฐนี่ครับจุด ถ่ายรูป บรรยากาศ
นี่
สวยๆ กับประเทศลาวครับประเทศเพื่อนบ้าน
ทุกครั้งก็ของดี แล้วเขาไปยึดมัน
ภาพมุมนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอ้นะครับ Theiywtamtawan ฝากติดตามด้วยนะครับผม เลาะเที่ยวไปเรื่อย ฟิลเนี่ยอยากมาหา ธรรมชาติแหละครับแต่รู้สึกว่าจะ เลาะกินมากกว่าอีกนะครับ <laughs> ประเทศลาวครับน้ำโขง เป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญต่อภูมิภาค เอเชียใต้มากๆครับ คุณน้ามาจาก
นี่แหละค่ะจังหวัดอุบลนี่แหละ
อุบล
อยู่อุบลลูก
อุบลผมอยู่ศรีสะเกษครับ
โอ้ยใกล้ๆกันนี่ละ
โอเค ไกลๆกัน
อยู่ในจังหวัดเลยบ่
ครับผม
เอาอยู่ที่บูธ
อ๋อพี่บุญ
มางานแต่งงาน
เออบางงานตอนนี้กำลังจะไปงาน
ครับครับ ช่วงนี้เหมือนมีงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานอะไรเยอะนะครับขับรถผ่านมานะขี่รถผ่านมา
ยังเบิดกฐินแล้วก็งานในอื่นแล้ว
ครับ
ไปได้ลูกไปแล้วครับ
ชมพญานาค ตอนนี้เราก็ขับเลาะโขงมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะไปชมพญานาคครับคุณนาแกแนะนำให้ไปชม อันนี้ก็จะเป็นวัดโพนะครับ ไปชมความงามของพญานาคกันครับ วิถีชีวิตยามเช้า ชาวเขมราฐธานี ถึงแล้วครับ พญานาค นี่นักท่องเที่ยวก็มา ปั่นเลาะโขงมาแล้วก็จะมา กราบพญานาคกันครับก็อยู่ในวัดโพเหมือนกัน ศาลเจ้าพ่อพญานาคราช แห่งเมืองเขมราฐธานีครับ วัดโพเขมราฐ ตรงนี้ก็จะเป็น พระเจ้าตากสินนะครับ มีพระพิฆเนศ ครับแล้วก็มีพญานาคครับผม นักท่องเที่ยวก็นิยมใช้จักรยานปั่นชมเหมือนกับผมเลยครับ ได้บรรยากาศดีมากจักรยานสวยมากเลย แต่ผมไม่ได้เอาจักรยานมาด้วยครับเช่าเอา ดีนะพ่อเนาะเดินมาออกนี่ก็ไปถึงนี่ก็ไม่ไกลกันครับ ครับครับเห็นครับ ไปได้อยู่ครับมีทางเลี้ยวออกอยู่นะ ปั่นไปได้อยู่ ทางมันจะเป็นดินหน่อยแค่นั้นแหละ วนมาอีกรอบ อากาศทำไมดีเยี่ยงนี้ วนมาสองรอบแล้วครับ นะครับ แต่ยามเช้าอย่างนี้มันอดไม่ไหวมันต้องจักรยานครับเพื่อนๆจักรยานชิวๆกันไปเลย ทางขวามือผมก็จะเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยนะนี่ก็ด่านศุลกากรเขมราฐ กรมศุลกากร กระทรวงการคลัง จุดนั้นก็จะเป็นเหมือน ถ้าเป็นช่วงเปิดประเทศก็จะเป็นด่านนะครับ ด่านทางน้ำนะครับข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศลาว แอบหอมนิดนึง โอ้ขึ้นรถแป๊บ ด่านพรมแดนเขมราฐ นะครับ นี่ถ้าเราจะข้ามไปฝั่งโน้นเราก็ใช้ ต้องผ่าน ด่าน ตรงช่องทางนี้ครับผม ตะวันออกสุดเขตแดน สยามเขมราฐอุบลราชธานี ตอนนี้ก็เดินเที่ยวอยู่บริเวณด่านนะครับด่านก็เหมือนเป็นตลาดย่อมๆตรงนั้นด้วย ตรงหน้ารูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหอพระพุทธวรราชบพิตรนะครับผม สาธุครับผม ให้ลูกน้อยขับรถเดินทางท่องเที่ยวปลอดภัยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ พูดคำนี้ไปหลายรอบเลยนะคำว่าบรรยากาศดีเนี่ย มันดีจริงๆ <laughs> ดีต่อใจใช่ไหม ร้านอาหารเช้าเยอะมากเลยครับ ครัวอาม่า ตอนนี้ก็ปั่นมาถึงที่ร้านครัวบ้านอาม่านะครับ เดี๋ยวจะมา กินอาหารเช้าครับ กินไข่กระทะ กินกาแฟดำสักแก้วครับผม จุดนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับถ้าตอนเย็นของทุกวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นถนนคนเดินเขมราฐนะครับเนี่ยจุดนี้เลย อันนี้ก็เป็นช่วงยามเช้านะครับผม ครัวบ้านอาม่า มีพวกไข่กระทะอยู่ใช่ไหมครับน้อง เอาไข่กระทะค่ะ ไข่กระทะหนึ่งแล้วก็ เป็นกาแฟดำ กาแฟดำไม่เอาน้ำตาลนะแก้วหนึ่งครับผม มีทั้งอาหารเช้าและอาหารเย็นเลยนะ เดินชมบรรยากาศร้านครับ ร้านเปิดกี่โมงเนี่ยครับน้อง เปิด7 โมงปิดเท่าไหร่ อ๋อปิดต่อใช่อยู่หรอก เปิด7 โมงปิด2 ทุ่ม มาจิบกาแฟขมๆกับไข่กระทะเบาๆยามเช้ากันครับ จริงผมก็ทานข้าวต้มมาจากที่พักแล้วแหละแต่ก็ รู้สึกประทับใจร้านบ้านอาม่าครับก็เลยอยากจะมาจิบกาแฟดำแล้วก็อาหารเช้าครับ ก็ถือโอกาสได้มาถ่ายคลิปถ่ายรูปไปในตัวด้วย เป็นร้านบรรยากาศดีครับเป็นร้านแบบดัง เป็นร้านแบบของลูกหลานนะครับ เป็นครอบครัวที่มีถิ่นฐานอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วก็ลูกหลานก็มาทำร้าน ต่อยอดในการ แต่ก่อนนี่เป็นร้านขายของชำนะเท่าที่ถามพี่เจ้าของร้านดูครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ครับในปัจจุบันเป็นร้านอาหารเช้า สบายดียามเช้าเขมราฐประทับใจจริงๆครับขี่ชมบรรยากาศชิวๆบรรยากาศวิถีชีวิตความเรียบง่ายริมแม่น้ำโขงครับไม่ได้มีอะไรมากมาย เหมาะแก่นักท่องเที่ยวที่ชอบความเงียบความสงบนะครับ มาเที่ยวมาชมกันเด้อ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่2นะครับผมในการเที่ยวเขมราฐแล้วก็จะมี EP ที่3ครับ ผมจะไปเที่ยววัดบุ้งขี้เหล็กแล้วก็ จะเลยไป วัดปากแซงด้วยครับผมเป็น EP ที่3ครับกับทริปเที่ยวเขมราฐ ของ Theiywtamtawan ครับฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กัน โอเคจ้าสบายดี